แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องฟังแล้วใจฟูสุดๆ เมื่อเพียร์ส มอร์แกนนักข่าวชื่อดังระดับโลก และยังเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของอาร์เซนอลออกมาแสดงความมั่นใจเต็มร้อยว่า ฤดูกาลนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกจะต้องตกเป็นของทีมรักอย่างแน่นอน และปัจจัยสำคัญที่จะพาทีมก้าวไปถึงจุดนั้น ก็คือกองหน้าตัวใหม่อย่างวิกเตอร์โยเคเรส เหตุผลที่ทำให้มอร์แกนมั่นใจถึงเพียงนี้ มาจากเกมล่าสุดที่สนามเอมิเรตสเตเดียม ซึ่งอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไปแบบขาดลอย 5-0 โดยไฮไลท์สำคัญก็คือการที่โยเคเรสซัดไปคนเดียว 2 ประตูเต็มๆ ถือเป็นการปลดล็อกสกอร์แรกในพรีเมียร์ลีกกับต้นสังกัดใหม่ และทำให้แฟนบอลเริ่มมองเห็นแววของเครื่องจักรถล่มประตูที่สโมสรทุ่มเงินดึงตัวมาร่วมทีม เพียร์ส มอร์แกนได้โพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์หลังเกมทันที โดยเขากล่าวว่า จบเกม 5-0 หัวหอกตัวใหม่ของเราทำได้ถึง 2 ลูก อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ลีกซีซั่นนี้อย่างแน่นอน และปัจจัยสำคัญก็คือกองหน้ารายนี้ที่กำลังจะกลายเป็นเครื่องจักรถล่มประตูของเรา การพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังอันสูงลิบของแฟนบอลต่อโยเคเรส ที่เพิ่งย้ายเข้ามา แล้วต้องแบกรับภารกิจสำคัญในการช่วยอาร์เซนอลล่าแชมป์หลังจากทีมเคยพลาดหวังเมื่อฤดูกาลก่อน แม้จะมีลุ้นจนถึงโค้งสุดท้าย การยิงได้ถึง 2 ประตูตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นถือเป็นสัญญาณบวกของเจ้าตัว ไม่เพียงช่วยเรียกความมั่นใจ แต่ยังสร้างความศรัทธาให้กับแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมทันที และหากเขาสามารถรักษาฟอร์มคมกริบแบบนี้ต่อเนื่องได้จริง ก็มีโอกาสสูงที่อาร์เซนอลจะยืนระยะเบียดลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลได้อย่างสูสี บรรดาแฟนบอลในโลกโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายคนบอกว่าการมาของโยเคเรสทำให้เกมรุกของทีมดูอันตรายยิ่งกว่าเดิม และอาจเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขณะที่บางส่วนยังขอให้รอดูผลงานในระยะยาวก่อน แต่ก็ยอมรับว่าการเปิดตัวด้วยการยิง 2 ลูกในชัยชนะ 5-0 ถือว่าน่าประทับใจไม่น้อยสำหรับอาร์เซนอลเป้าหมายปีนี้ชัดเจน คือการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากห่างหายไปนานกว่า 20 ปี และแฟนบอลก็หวังว่าวิกเตอร์โยเคเรสจะเป็นกองหน้าที่พาทีมไปถึงฝันได้จริงๆ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ